แหวงแม่งเข้านี้เลย
สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบานทาครับพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์
ไปเลยสองพันเนี่ย
ก็ไม่มีผลหรอก
ตอนเที่ยงกว่าๆครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ
ที่หายที่นี่รอดแล้วน้ำขาวแผลบเลย แต่ที่นี่ปัญหาคือคือเร็วก็วางมันทันก็
วัด วังบัวทองครับพี่น้องครับ
ตำบลหาดนางแก้ว
อำเภอวัง
อำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรี
ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยเฮาติดตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องครับ ติดตั้งเวทีแล้วแต่อากาศร้อนแห้งหลายบ่พี่น้องครับ
ไม่
ร้อนแดดหรือร้อนฝนละงานนี้ครับ
รู้ว่า
ติดตั้งเวทีโครงสร้างทีมปลายดีครับ
คนแน่นเกิน
โครงสร้างขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับ
มันแน่นเกิน
งานวัดครับพี่น้องครับมาเที่ยวกันเด้อพี่น้องครับ
หนาม
ปิดวิกครับ
ได้
บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับพี่น้องครับ
ได้ไหมตั้งห้าหกเที่ยวนะ
มีเก้าอี้
ตอนนี้แม่งหนาตึ๊บเลยเนี่ยแถวเนี่ย
บริการด้วย เก้าอี้ยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ
เออเนี่ยพอพอพอเบ้นขึ้นมันดี
มัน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 เอาไม่ได้
อืม อืม
ทีมผู้จัดเพิ่น
กองข้างนอกรถมันจะเอาไม่ได้
คนจัด
ข้างนอกสองกองไปเริ่ม
เพิ่นทำพิธี
ใหญ่แบบเนี้ย
เออ
เออความร้อยดีใหญ่
ของของนายก
ทำพิธี
ดีกว่าหินดีกว่าดิถ้าความร้อยมันไม่
ถ้าเกิดมันอยู่ข้างในนะโอ้โหมันจะได้นะ
เอามาเพื่อเพราะ มีฟ้ามีฝนแล้วครับพี่น้องมาแรกนี่ครับผม
มันน่าเกินห้า
ครับ บรรยากาศ ฉากถอยเขาแล้วพี่น้องครับตอนนี้ฉากถอยเข้าแล้ว อันนี้อันนี้หมอลำหมอลำเคยมาลงหรือยังครับ
ฮะ
หมอลำเคยมาไหม
ไม่
วัดนี่
ไม่เคย
ไม่เลย
มา
แต่แถบแถบนี้ก็มีมาอยู่ แถบเนี้ย
แถบนี้มายังมันมันใกล้โรงงานไหมไม่ใกล้โรงงานเลยแถวเนี้ย
อยู่บริเวณใกล้ๆ โรงงานที่อยู่ด้านนี้
นี่ ห่างโรงงานประมาณสามกิโล
อืม งานงานกันที่ไทยอีสานอยู่หลายเนาะ
อ่ะตรงตรงนี้ประมาณ ยี่สิบโลถึงไหมถ้าแพนเนี่ย เออตรงนี้
มันเป็น
นี่เนี่ยสามสี่ประมาณสามกิโล
ประมาณ
มันเป็นนิคม
นิคมเนี่ยนิคมอันนี้นิคมสามสี่อันนี้นิคมอะไรนะ
อ๋อ
ไอ้
นิคมแพน
ไอ้แทน
แพนเออไอ้ไอ้ตรงนี้มาตะโอ้ยนิคมเยอะตรงเนี้ยดู
อ๋อมันก็
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้
ไอ้
มันไกลไหมล่ะจากนี้ไปเนี่ย
ไหน
นี่อมตะเนี่ยไฮเทค
ไฮเทค
ไอ้ให้เช็ค
ไฮเทคไฮเทคอันนี้ไฮเทค
ให้เช็คก็สิบห้าโลอันนี้ก็อันนี้ก็ประมาณ
ห้าโลไม่ถึงห้าโล
เออห้าโลเออสิบโลเนี่ย
อ๋อกะอาศัยลงนิคมแล้วเนาะ
ตรงนี้คือนิคมล้อมไปหมด เออ
อันนี้ยี่ยี่สามพฤษภาก็เล่นอยู่นี่
นิคมล้อม
ข้ามสะพานไปเนี่ยสิบโล
เรือวงไหนอ่ะ
ตรงนี้แหละ
เนี่ยนะเล่น
ที่เรา
โอ
อยู่เนี่ย
สะพานจะข้ามไปเนี่ยสิบ้โล
โอ้มันใกล้ๆเนี่ยโอ
เล่นอยู่วังดานเนี่ยนะ
ด้านเนี่ย้
ปากทางคีรีเนี่ยใช่ไหมที่ว่าเนี่ยใช่ไหม
ปากทางไอ้ของนายกไอ้ไพบูลย์อ่ะ
โอ
เนี่ยข้ามสะพานไป้เนี่ย
อ่า
ประมาณสิบโลเองเนี่ยไม่ถึงหนึ่งมั้งเออประมาณสิบโล
อืม คนเยอะเด็กแกขายเก้าอี้แกขายอะไรขายโต๊ะด้วยเด็ก
ไอ้เนี่ยช่วยประสาน
เออ
คนเยอะเลยแหละวันนั้นนะ
เออเนี่ยจากจากจากเนี่ยไปประมาณสิบโลเนี่ย
ผมก็ว่าอยู่มันมันห่างกันเพราะ
เออวันที่ยี่สิบสามเนี่ย
ก็เนี่ย
ผ่านอยู่อืม
ข้ามไปนี่ไม่ไกลซ้ำไม่กี่กิโลซ้ำเนี่ย
ใกล้ๆเนี่ย เออ
อืมผมก็ว่าอยู่มันน่าจะใกล้กันกับ
ยี่สิบสามเนาะวันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามพฤษภา
จุดที่เราเล่นสองวันก่อนแล้วนะ
เออ
ก่อนที่เขาจะไป
อันอันอันนั้นอันนั้นไกลอยู่อันนั้นประมาณสี่สิบโลโคกไทยสี่สิบโล
กทม
สี่สิบกว่าไหมที่ไหนนะเออ
ไปไหน พวกไทยเนี่ย
ก็โคกไทยอยู่แหละเออนั่นแหละห่างกันประมาณเนี้ยยี่สิบกว่าโล
นี่
อ๋อ
เขาอินซอน
เออ
ใช่ก็เขาหินซ้อนนั่นแหละผมผมรู้ว่ารู้ว่าตรงนี้ที่ว่าเมื่อกี้คือว่าเขาหินซ้อนไม่ใช่เนาะ
เออเขาอีกตอน โอ้ยไม่ใช่ตอนตอนนี้นี่
ใช่นี่เขาอินซอนอยู่นี่
อ๋ออันอันนี้นานหรือยังเนี่ย
อันนี้จะวันที่ยี่สิบสามจะมาถึงนี่
อันนี้จะยี่สิบสามพฤษภาจะมานี่
โอ้โอ้จะย้อนกลับมานี่อีกยี่สิบสามโอ
อ่าวันที่ยี่สิบสามพฤษภาเนี่ยมันเล่นตรงเนี้ยห่างไปยี่สิบโลเอง
้ โอ้ผมมาท่านในเบิ่งโปรแกรมอยู่ <laughs> มันขึ้นอำเภออะไรกบินเหมือนกันเหรอ
ก็บิน
ใช่
แต่แต่อันนั้นอันนั้นวังดานฝั่งน้ำมันอันนี้หันแก้วอันนี้
ป้า
เดือนเดือนไหนนะ
วังดานคนละ คนละฝั่งแม่น้ำอำเภอเดียวกันคนละตำบล
ไอ เดือนอะไรกุมภาเหรอเล่นอยู่คลองร่วมเนี่ย
เออ
เล่นอยู่คลองร่วม
อืม
ห่างจากนี่ประมาณสิบกิโล
เออ
เฮ้ยสิบห้าโลเลยมั้ง
ไม่ถึง
ถึง
ไม่ไม่น่าถึงนะ อันนี้ไปนี่เก้าโลสิบเออสิบกว่าโล
ครับผม
แล้วหนองกุ้มหนูอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เมื่อกุมภาเนี่ย
ของร่วมของร่วม
เออของหลวงของหลวง
ห้องร่วมเนาะ
เออ
ของร่วม
ห่างจากนี่ประมาณนั่นแหละสิบห้าโล ตอนนี้พอดีเลย
พ่อรถจอดไว้นี่นะ
ฮะ
รถจอดไว้นี่นะ
บรรยากาศ
รถเนี่ยเออ กูถึงมันกูถึงก็ไม่ตัดกิ่งไทรไง
งานนี้ หมอลำยังไม่เคยลงครับ
บอกอย่าเปิด
สำหรับ
เดี๋ยวพอเปิดแล้วมันกว้างกว่านี้
วัดนี้ครับก็มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับแต่ว่าใกล้โรงงานหลายครับอาศัยโรงงานแหละครับ
ดันไอ้ตรงนู้นเป็นทรายน่ะ
เพราะว่าทีมผู้จัดนี่รู้สึกว่าจะพูดไทยกันหมด
ถ้าไปเปิดทรายขึ้นมางานเข้าเลยล่ะ อืม แต่มันแค่อันน้อยเดียวถ้าเราไปเปิดแล้วกว้างกว่าเก่าทีนี้
เดี๋ยวคนเยอะเรามองไม่เห็นเลยมันก็นั่งแรงแล้ว
อืม
แล้วพวกนี้รถตะเล็กจะติดหรือเปล่า
<laughs>
ต้องเข้าดีๆนะตรงนั้นน่ะจมไอ้คันนั้นยังเข้าจม
แต่แต่ได้อยู่หน่อยข้างหลังหลุดหลุดอ่ะข้างหลังหลุดเฉยๆอย่าไปดันนี่หลุดหลุดไปเงี้ยหลุดไปให้มันเรียบเฉยๆ
ก็มันคุยกันครับ รายได้ หาค่าใช้จ่ายแล้วมอบให้วัดครับพี่น้องครับตามที่เป็นพูดครับ
ต้องเอารถไว้วัดดูตรงแล้วรถ
ถามว่าบังไหมไม่ไม่บังนั่นหรอก
บังไหมฮะไม่มันแสงสว่างมันไม่ได้ไงไฟไฟสองต้นต้องปิดเลย
อ๋อ อ๋อ มันก็ต้องเอาเพราะงานนี่มีสามคืนไง
อ๋อไอ้มีมีไอ้สองต้นเดียวจะเอาจริงให้ปิดเลย
เออ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ต้องปิดเพราะว่าไม่งั้นจอ แอล อี ดี ไฟแสงสีมันมันไม่ได้มันมั่วกันไปหมดไง
แต่ถ้าขยับไปตรงนี้สวยเลยอย่างกว่าถ้าย่านไปตรงนี้
ไอ้ทางนี้นั่น
เออถ้ายับไปตรงนี้อย่างที่บอกว่าสวยงามแพรบเลย
ไม่มันตั้งรถก็ยาก
อันนี้มันคืนคืนที่สามแล้วเนาะ
สองต้น
วันนี้คืนที่สามใช่ไหมฮะ
ฮะ
คืนที่สามแล้วเนาะ
นี่คืนแรกเลย
คืนแรก
คืนแรกอ๋อต่อไปก็ยังมีลิเกอีก
มีอีกสองคืน
ใช่อีกสองคืน
โอ้ วันมันนี่เมื่อแรกครับพี่น้องมีลิเก
มีลิเกมีย้อนยุค
ย้อนยุคเนาะ
ใช่
ลิเกย้อนยุคคงจะฟรีใช่ไหมหรือว่าจะไม่ฟรีลิเกคณะไหนเนี่ย
อันนี้ลิเกก็ขายเก้าอี้ธรรมดาแล้วแต่
เดี๋ยวยุคเดี๋ยวยุคก็ขายบัตรเนี่ย
<laughs> คณะไหนล่ะครับ
ขายเก้าอี้ธรรมดาก็คือใครจะ
คณะไหนมาจากไหน
ทำบุญอ่ะ
อ๋อครับครับ วันคืนแรกเจอกับหมอลำครับคืนสองกับลิเกครับต่อไปก็ย้อนยุคลำวงอันนี้แหล้วมันสิม่วนกับ
ใครทำบุญก็เอานี่
ลำวงย้อนยุคนี่แหละพี่น้อง <laughs> เต้นนะ
บอกมาหาเจ้าว่าเจ้าเป็นคน
ครับพี่น้องครับบางเทื่อคลิปอาจจะบ่ต่อเนื่องนะเพราะว่าเจอลิขสิทธิ์เพลงครับพี่น้องครับ
นู่นละไปหานู่นละตาน้อยก็ แอมอ่ะ
อาจตัดเป็นช็อตเป็นช็อตไป <laughs> เจอลิขสิทธิ์เต็มๆเลยพี่น้องครับแต่เสียงเงียบก็แสดงว่าผมปิดเสียงครับพี่น้องครับตอนนี้ครับอัปเดตสถานการณ์ช่วงบ่ายๆครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา
นั่นคืออะไรวะเนี่ย
บัตรราคาร้อยหกสิบบาทเนาะป๋าเนาะ
อ่า
ร้อยหกสิบเก้าอี้ตัวละยี่สิบบาทครับรายได้ส่วนหนึ่งหรือรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้ว มอบให้วัดเพิ่นวาจั่งซั่นครับพี่น้องครับเอา
อันนั้นเขาทำอะไร
งานนี่ปิดถนนแหละบ่ฮู้ว่าเป็นถนนสาธารณะหรือว่าถนนเห็นผ่านหน้าวัดมาครับผมปิดแล้วครับบ่ปิดก็บ่ควรครับ ครับถนนแล่นไป มันมีสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงครับอยู่นี่ติดแม่น้ำบางปะกง เอาอัปเดตสถานการณ์ป๋าโก๋สุริโยบันทารายงานครับพี่น้องครับ บรรยากาศภายในวัดครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเอาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหลายๆเด้อครับพี่น้องครับเอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ